สวัสดีด้วยนะครับในวันนี้เราก็จะพาไปหาเงินกันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็มาสำหรับแอพหาเงินเข้า True Wallet กันนะครับ ก็ แอปนี้ก็เป็นการ ทำแบบสอบถามอะไรแบบทั่วไปนะครับ แบบว่า หาคะแนนง่ายๆเลยนะครับ และสำหรับใครที่ อยากจะมาเล่นนะครับ ก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็สามารถกดกันมาได้เลยนะครับ ก็จะมีให้เราเข้าสู่ระบบหลายช่องทางเลยนะครับ ก็จะมี Google Facebook แล้วก็เห็นมีiOS ด้วยนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะว่ามันเข้าได้หรือเปล่านะครับสำหรับใครที่ใช้ศัพท์รุ่นนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้ละกัน วิธีการเข้าสู่ระบบเนาะแล้วก็สำหรับใครที่ เข้าสู่ระบบแล้วนะครับ ผมก็จะไปสอนวิธีการหา เหรียญนะครับ หรือว่าหาคะแนนนั่นเอง วิธีการนะครับก็ทุกคนก็อยู่หน้าตาแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ก็จะมี ให้เรา กดเข้าไปเนาะสมมติว่าผมจะกดสักอันนึงแล้วกัน กดสักอันนึงเนาะผมก็กดไป ผมกดเสร็จปุ๊บก็อยู่หน้าอัปโหลดรูปภาพอะไรนี่เนาะผมก็ ต้องไปหารูปมาเนาะก็แล้วเราก็เอามาวางอัปโหลดตรงนี้รู้ละรูปสัตว์อะไรก็ได้นะครับหรือลิงม้าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ มาวางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไอ้พวกนี้มันน่าจะเหมือนกันเนาะ อย่างอันนี้อ๋ออันนี้เราต้องเลือกรูปผลไม้นะครับ เราก็เลือกอันไหนก็ได้นะครับเลือกอันนี้ก็ได้นะนี่ ผมก็เลือกปุ๊บผมก็ได้มาแล้ว25คะแนนนะครับ แค่นี้เองง่ายๆนะครับ ผมแนะนำว่าให้ทำอันที่น้อยๆเนาะเพราะอันที่แบบ 1,000 บวกนี้น่าจะได้ยากนะครับ แนะนำว่าให้ทำอันน้อยๆครับมันจะได้ง่าย อย่างนี้ก็อัปโหลดรูปนะครับ อันนี้เหมือนกันเอ้ยเมื่อกี้ไม่ใช่ เมื่อกี้ต้องเขียนชื่อนะครับ เขียนชื่อผลไม้ อันนี้ก็เลือกรูปเหมือนกันนะครับ เลือกสัตว์ อันนี้ก็เป็นสัตว์หมดเลยเนาะ ผมก็เลือกสิงโตแล้วกัน นี่ผมก็ได้มาอีก25คะแนนนะครับ ง่ายๆนะครับ ก็แป๊บเดียวได้มา50คะแนนแล้วนะครับ แค่นั้นเอง ก็ มีประมาณนี้แล้วกันเนาะ ส่วนตรงนี้นะครับ วิธีการ หาคะแนนนะครับ และต่อไปผมก็จะไปสอนวิธีการ ถอนเงินเนาะ วิธีการถอนเงินนะครับ ก็ให้คนทำการกดตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูป ก็อะไรเนี่ยที่แบบว่า ผมขอเรียกเป็นกระเป๋าแล้วกัน ที่เป็นกระเป๋านะครับ ก็กดไปเนาะที่อยู่ข้างๆกับ เชิญเพื่อนนะครับ ก็กดไป กดเสร็จปุ๊บก็อยู่หน้าตาถอนเงินนะครับ ก็จะมี ให้เราถอนหลายช่องทางเลยนะครับ แล้วก็อะไรไม่รู้เนาะไอ้พวกนี้ผมก็ไม่รู้จักนะครับ ก็มีถอนเข้า True Money นะครับก็คือตรงนี้เลยจำนวนเงิน100บาทนะครับ เราจะใช้คะแนน41,897นะครับ คะแนนนี่เราสามารถทำการถอนได้ตรงนี้เลย และแอปนี้ผมก็ ยังเคยถอนไปแล้วด้วยนะครับ และจำนวนเงิน100บาทก็จ่ายจริงนะครับ ประมาณ1วันนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ1วันนั่นเงินน่าจะเข้านะครับอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ก็ตามนี้เลยเนาะก็ ใครที่อยากจะลองมาเล่นดูนะครับก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยก็สามารถกดดาวน์โหลดกันมาได้เลยนะครับ ก็ สำหรับนี้ก็คงไม่มีอะไรมากมายเนาะ และสำหรับใครที่แบบว่าเป็นสายเชิญเพื่อนนะครับก็สามารถกดได้ตรงนี้เลยอยู่ข้างกับกระเป๋าเลยนะครับก็กดไป กดไปเสร็จปุ๊บก็อยู่หน้าตาแบบนี้นะครับนี่ ก็อย่าลืมใส่รหัสอ้างอิงผมได้นะครับคืออยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่คือรหัสของผมเนาะ ก็ สำหรับใครที่แบบว่าเชิญเพื่อนนะครับสามารถกดรับคะแนนได้ตรงนี้เลยนี่ คะแนนทุกคนต้องมีขั้นต่ำอย่างน้อย100ขึ้นไปนะครับถึงเราจะสามารถรับคะแนนตรงนี้ได้เนาะจากการที่ เราเป็นสายเชิญเพื่อนนะครับ อะไรประมาณนี้เนาะนี่ก็สามารถ กดรับได้ตรงนี้เลย ก็มีประมาณนี้แล้วกันเนาะวิธีการเชิญเพื่อนนะครับ สำหรับแอปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากมายนะครับก็เป็นการทำแบบสอบถามอะไรแบบทั่วไปเลยหรือว่าเป็นการ เลือกรูปภาพอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ยังมีโบนัสด้วยนะอยู่ตรงนี้เลย5โบนัสนี่ นี่ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนาะผมกดตกลงไปเลย ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็มีประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับแอปตัวนี้นะครับมันก็ไม่มีอะไรมากมายไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับทำง่ายๆนะครับใครๆก็ทำได้นะครับก็ มีประมาณนี้แล้วกัน ก่อนที่เราจะลากันไปนะครับก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องกลับตัวกลับลาไปก่อนนะบ๊ายบายครับ